สวัสดีค่ะ วันนี้โบกับพี่ earth กำลังจะไปลองกินตี๋น้อยเพราะได้ยินข่าวว่าเขากำลังมีซุปใหม่คือซุปดำเดี๋ยวจะลองมาลองกินนะคะ นี่เรากำลังจะไปกินสาขาตี๋น้อยพหลสิบเก้าใกล้ถึงร้านแล้ว มาดูกันว่าจะได้กี่คิว
กี่คิวครับประมาณ
ประมาณสามสิบกว่าคิวค่ะ
สามสิบกว่าคิว
สามสิบเก้าจ้า อีกสามสิบคิว Amazing มาก ก็คือมารอหน้าร้านคิวเยอะมาก สามสิบคิวอะเมื่อกี้ที่ถามเขา
ไม่ได้
น่าจะประมาณ
ลูกค้าหมายเลขสามเชิญค่ะลูกค้าหมายเลขสาม
โห เราคิวที่สามสิบเก้า แต่ว่าตอนนี้เขาเรียกคิวที่สามอยู่ กลับด้าน
ถูกแล้วนี่ไง
อ๋อ อันนี้คือเราได้น้ำซุปแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นน้ำปกติกับอันนี้เป็นน้ำดำ นี่เดี๋ยวเราจะลองกินกัน เล่นใหญ่เลยนะ รอคิวนานมาก
ครับ
นี่เดี๋ยวจะมากินกับซุปน้ำดำนะคะ โอ้ อันนี้คือวางไว้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นได้เลย น้ำหนึ่งถึงห้าร้อยในใจอ่ะ ก็กินได้เลย
นานไป
เออสีหน้าคนหิว อ่ะ เสร็จแล้ว แต่ต้องเป่าหน่อยนะ เพราะมันร้อนมาก
ไม่เปล่าอ่ะกินกินได้เลย
อ่ะจ้าเป็นไงอร่อยไหม สู้ร้านที่เราไปกินอาทิตย์ที่แล้วได้ไหม
ก็สู้ได้นะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อร่อยสู้ได้ทุกที่
Amazing มาก ผักมาเลย ฟักทองโบอยู่ไหนวะ อ๋อ โอเค เอาผักลงเลย เอาลงให้หน่อย
ต้องไอ้นี่ไหม
ไม่ต้องหรอกใส่ไปเลย
เออฟักทองอยู่ไหนวะ
เออ อ๋อ โบไปติ๊กเป็นแครอทแน่เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวสั่งใหม่ เดี๋ยวสั่งพร้อมหมูแหละ
เออ
เห็นอย่างนี้ดูเป็นสายคลีนไหมคะ อันนี้ก็คือหมดก็คือไม่สั่งผักเพิ่มแล้วนะ อันนี้เอามาเพื่อให้มันน้ำซุปมันหอมแล้วก็หวานขึ้นแค่นั้นเอง เฮ้ๆความลับบอกหมดเลย มีคนสั่งมาเกินตัวแล้วกินไม่หมดอย่างเดิม อันนี้คือจานพี่ earth อันนี้คือจานน้องโบ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ผะอืดผะอมใหญ่ น้ำดำอร่อยไหมคะ นี่อร่อยมาก ไหนโบพูดหน่อย
สั่งเยอะไปหน่อยอ่ะ
<laughs> สั่งเยอะไปหน่อย ไม่หน่อยหรอกแล้วพอมากินอีกทีนึง
สั่งมาต้องสามสิบ
มันก็แค่สามสิบ มันก็แค่สามสิบ <laughs> น้ำดำน้ำดำอร่อยมากเลยค่ะ
อ่าโบก็สามสิบ
เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆมาลองกินกันดูนะ เดี๋ยวเรามาแล้วราคาก็ไม่ได้แพงมาก ถ้าเทียบกับเอ่อชาบูที่
คือ
เออชาบูอื่นๆที่แบบอยู่ในห้างอะไรเงี้ยค่ะ อร่อยดี เรามากินในห้างไปแล้วบ๊ายบาย